สวัสดีเจ้า น้องจือเด็กหญิงขวัญจิราสิบหมื่นจือเล่นจือแฮม อายุ สิบเอ็ด ปี อยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนบ้านประแดงลาดลานรังสรรค์อำเภอสองจังหวัดแพร่เจ้า
โอ
อ๋อ
อ๋อ
้ยเป็นคน
คนแป้
คนแป
เหนือเจ้้า
คนแป
อ๋อ
้
นี่คนแป้
แป้หยัง
อ่า
แป้เชื้อโรค
ขอบคุณนะเจ้า
เสียงเราวันนี้มากับใครเจ้า
มากับตาเจ้า
โอ้โหมากันยังไงอะลูก
ขี่รถมาเจ้า
ขี่รถ
ขี่รถขี่รถจักรยานมาเจ้า
มาเจ้า
เดี๋ยว
อ่า
จะถึงไหมอะ
รถ รถอีหยังเจ้ารถรถเครื่อง
รถกระบะ
รถกระบะ
รถกระบะคุณตาคุณตาเลี้ยงเรามาเหรอฮะ
เจ้า
เลี้ยงแต่เด็กเลยป่ะ
จริงๆยายเลี้ยงเจ้าแล้วยายก็ตายก็เลยตาเลี้ยง
รักคุณตามากแค่ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ฮักกับเจ้าตาเป็นคนเลี้ยงมา ถ้าน้องไงน้องก็จะเลี้ยงตาเจ้า
ทำอะไรอ่ะทำอะไรเลี้ยงตาดีในอนาคตก็น่าอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นครูเจ้า
ครูครูครูสอนอะไรเจ้า สอนวิชาอะไร
ครูสอนยิงธนูเจ้า
นี่คือธนูของหนูใช่ไหมลูก
เจ้า
และนี่คือมีผู้ใจดีมอบให้แต่ว่าสภาพธนูเนี่ยเขาไม่ได้สมบูรณ์นักศูนย์เล็งเนี่ยก็ไม่เที่ยงละแล้วตัวนี้ครับมันไว้เป็นตัวถ่วงเนี่ยก็เป็นแบบ modify ปรับแต่งขึ้นแต่ก็พอยิงได้แต่ถ้าเรื่องความแม่นยำเนี่ยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์โอกาสของน้องแพมคือ หนูต้องเล็งยิงจากช่องนี้นะลูก ถ้าหนูยิงไม่โดนช่องนี้ต้องรีบวิ่งมายิงช่องนี้ต่อให้ทัน
อืม
ถ้าเลยหลุดตรงนั้นไปปุ๊บถือว่าภารกิจไม่สำเร็จเอางี้ได้ไหมให้กรรมการมาช่วยยิงอีกคนนึงตรงตรงเนี้ย
เจ้า
เอาไหมเลือกกรรมการคนไหนลูก
เจ้า แล้วที่ผมเหมือนน้องนะเจ้า
โคหัวผมผมเลยนะ
ผมเหมือนน่องผมเหมือนน่อง
ผมเหมือนน้อง
เขาเรียกตัวเองว่าน้อง
ผมเหมือนน้องหรือจะเอาคนนี้ดี พี่พอเพียงครับ
เต้
จำได้ก็ ตัวจริงเป็นไง
งามเจ้า
งามเจ้า
งามจ้า
สู้เปล่าสู้ค่ะ
เราจะปล่อยลูกโป่ง พร้อมกันสองลูก น้องพอเพียงสู้ไหมครับ
ค่ะ
น้องแพมสู้ก่อน
สู้เจ้า
เสียงสูงทั้งคู่
พร้อมนะครับ ลูกแรก ไปแล้วครับ โอ้ยลูกสองไปแล้วครับ
สวัสดีเจ้า หนูจื่อเด็กหญิงพัชยาพรค่าสม จื่อเล่นจื่อน้องไออุ่น อายุเก้าปีเจ้า
เออ
เป็นคนใต้อะครับ
แฮ่
บอแม่นเจ้า
บอแม่นด้วยอะเป็นคนที่ไหนอะครับ
บ่แม่น
เป็นคนจังหวัดพะเยาเจ้า
อ๋อ
จังหวัดพะเยาโอ้โหใส่ชุดมาอย่างนี้นี่
ทำอะไรครับเนี่ย
ทำอะไรลูก
มาโชว์คิวบูมวยไทยเจ้า
คิวบู
เป็นผู้หญิงเหรอมาโชว์คิวบู
ทำเออเราเป็นผู้หญิงและสวยด้วยทำไมถึงอยากต่อยมวยทำไมถึงอยากทำอะไรบูบูแบบนี้ครับ
ทำไมอ่ะเป็นผู้หญิง
ตอนแรกๆก็บ่ค่อยชอบเจ้า แต่โดนปอบังคับเจ้า
พ่อ
อ๋อคุณพ่อบังคับ
แล้วตอนนี้ชอบยังอ่ะ
เออ
ก็พอฝึกๆไปก็เริ่มชอบขึ้นมาแล้วเจ้า
เดี๋ยวโชว์การเตะก่อนท่าแรกคือ
เตะกับหลังเมียค่ะ
เตะกลับ
เตะไม้ค่ะ
เตะกลับเดี๋ยวไม้อยู่ไม้อยู่ตรงไหนครับพี่ตุ้ม
แล้วเป้าอยู่นั่น
ฮะ
แล้วเตะถึงเหรอครับ
เตะ หนูแน่ใจนะลูก
ค่ะ
หนูสูงเท่าไหร่ลูก
ประมาณร้อยสี่สิบสามค่ะ
เตะสูงกว่าตัวเองขึ้นไปนะครับประมาณเมตรแปดสิบนะครับเนี่ย
ครับผม
พร้อมนะลูก ไปครับ ตาเขาอะ
นะเนี่ยเนี่ยตอนนี้ยิ้มแต่เมื่อกี้น่ากลัว
เดี๋ยวคิวต่อไปเป็นคิวสุดท้ายลูกซีนใหญ่ใช่ไหมครับคิวนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ คนไล่ตีสู้กับหนูมาได้กี้สู้หนูบ่ได้ก็เลยไปตามหัวหน้าใหญ่มา
โอ้มีสร้างเรื่อง
โอ้โห
มีสร้างเรื่องมีสร้างเรื่อง
หัวหน้าใหญ่ด้วย
หัวหน้าใหญ่คือใครครับ
หัวหน้าใหญ่
ป่อจ้า
โอ้โห
พ่อมาร่วมเล่นด้วยเอาละครับ
โอ้โห โอ้ย
นี่คือแม่แม่ให้มาตามพ่อกลับบ้านแล้วพ่อไม่ยอมกลับเออ
ใช่ใช่ ทำไมกลับบ้านดึก
เออ
นี่มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บพ่อกลับบ้านพ่อจะกลับหรือไม่กลับแล้วพ่อเอ้ย
จะกลับกับหนูไหม
เออ เออ เออ
แต่โดนปุ่มอีกแล้ว
มา
มามา
แม่เรียกกลับยังไม่กลับอีกใช่ไหม
มา ไม่เชื่อไม่ฟัง
ปั๊บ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 
เออ โอ้ไม่จบไม่จบ
เฮ้ยชึบชึบ เอาสิ
โอ้โห ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ